เมื่อเดือนตุลาคมมาถึงการแข่งขันเกมระดับโลกก็จะทยอยมาบรรจบทีละเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น The International ของ Dota 2 PUBG Global Championship หรือว่า PGC ของ PUBG PC และแน่นอน LOL Worlds ของ League of Legends เกมดีๆ เกมที่ใครหลายคนรักครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันของ LOL Worlds 2022 กัน ที่ตอนนี้เพิ่งจบรอบ Quarter Final ไปหมาดๆ และคู่ปิดท้ายที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เอง ถือเป็นคู่ไฮไลท์ที่ไม่ว่าจะด้วยผลการแข่งขัน ความประทับใจ และช็อตการเล่นที่คาดไม่ถึงอย่างคู่ของ Edward Gaming เจอกับ Dragon X หรือ DRX โดยวันนี้ไปจะมาเล่าถึงความมันและความน่าประทับใจของแมตช์การแข่งขันนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ โดยการแข่งขัน LOL World 2022 ที่ในปีนี้ถูกจัดขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือ โดยใน Quarter Final นี้ถูกจัดขึ้นใน Hulu Theater ที่มีความจุ 5,500 ที่นั่ง โดยตัวฮอตั้งอยู่ใน Madison Square Garden ที่มีประวัติศาสตร์ของการแข่งขันกีฬามากมายครับ ทั้งบาสเกตบอล มวยปล้ำ รวมถึงฮอกกี้น้ำแข็งเป็นต้นครับ ก่อนเริ่มเกมคู่นี้มีสิ่งที่น่าจับตามองคือ Edward Gaming ที่มาจากลีกประเทศจีน ที่เป็นแชมป์เก่าของ World 2021 ต้องมาเจอกับทีมมามืดในลีกเกาหลีใต้อย่าง DRX หรือ Dragon X ที่พลิกคว้าอันดับหนึ่งในรอบ Group Stage เหนือทั้งทีม Rogue ที่มาจากยุโรป และเขี่ย Top Esports ทีมจากจีนตกรอบกลับไปแบบพลิกโผเลยทีเดียว ความพิเศษที่ 2 คือเมโกะ support ฝั่งแชมป์เก่าเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับ Deft ADC หรือ Carry ของฝั่ง DRX มาก่อนครับในทีม Edward Gaming และความพิเศษสุดท้ายคือในวันนั้นเป็นวันเกิดของ Deft อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยแล้วว่า World ครั้งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของตน เพราะอายุของเขาเองก็ 26 ปีแล้วครับ ก็คงจะต้องมีการเข้ากรมเพื่อเป็นทหารตามกฎหมายของเกาหลีใต้ต่อไป เริ่มเกมมาเป็นฝั่ง EDG ครับ หรือ Edward Gaming ที่ขึ้นนำไปก่อน 2-0 ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดครับ ทีมแชมป์เก่าขึ้นนำแบบขึ้นแท่นไปแล้วเรียบร้อยครับ ทั้งฝีมือการเล่นที่มาอย่างเหนือความคาดหมาย และการมาพร้อมกับโชคในเกมที่ 2 ครับ ที่เดฟพยายามลักไก่ไปตีบ้าน แต่ Inhibitor กลับเกิดขึ้นมาอัดต่อหน้าต่อตาซะก่อน เหลือ HP ของ Nexus ไม่ถึง 100 ด้วยซ้ำ
I can't believe it. I've never seen that in all my years of playing League of Legends. I have never once in my life seen that happen. EDG will now secure the Elder, and it feels like the DRX are losing everything.
ทำให้เกมที่ 3 DRX เลือกที่จะไม่โฟกัสการ pick Heimerdinger ในตำแหน่ง support ที่เหมือนเป็นแผนซ้อมหนึ่งของทีม และบังคับให้ EDG เสียสล็อตการแบนในเกมนี้ไป เมื่อเริ่มเกมที่ 3 Deft ที่เลือกเล่น Draven สามารถเก็บ kill และได้เงินจาก passive ไปเป็นมูลค่าเกือบ 300 gold ทำให้โมเมนตัมของเกมเริ่มไหลมาที่ DRX ทีละเล็กทีละน้อยครับ และอยู่ๆก็มี kill ที่ 2 ตามมาทำให้อานุภาพของ Draven เกินกว่าจะควบคุม และทำให้ DRX ตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-2 ในที่สุด เกมที่ 4 DRX ก็ยังเป็นทีมที่กุมความได้เปรียบในช่วง fight ท้ายเกมไว้ได้ดีกว่า ที่ถึงแม้ฝั่ง EDG จะมี Scout mid lane ที่เล่นเลบลอง ที่บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเกิดได้ fat มาก ๆ เลยครับผม ทั้ง score kill และการฟาร์ม ก็สามารถเก็บแต้มตีเสมอไปได้เป็น 2-2 แบบสุดมันครับ
They've killed off Scout. They've killed off Meiko. They'll kill off Viper. They'll kill off everybody. And this Nexus is not going to be saved. They're going to take game 4, and DRX bring us to Silver Scrapes.
มาถึงเกมสุดท้ายที่ตัดสินชะตาของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็น DRX ที่กุมความได้เปรียบตลอดทั้งเกมเลยครับผม จนกระทั่งนาทีที่ 36 วินาทีที่ 20 ที่คิงเกนถูกจับตายกลาง map ทำให้ fight กลายเป็น 4-5 และ EDG ไหลไปเอา Ocean Drake เพื่อป้องกันการเก็บ Ocean Soul ของ DRX ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นใจทุกอย่างให้กับ EDG ครับ แต่อยู่ๆเทพีแห่งโชคก็กลับมาเข้าข้าง DRX ครับ ที่ Pyosik พุ่งไปกด smite ได้ Ocean Soul ไปแบบสุดติดตราตรึงใจ แถมยังทำให้กระบวนทัพของ EDG แตกเป็นผึ้งไร้นางพญา โดนเซกาที่เกิดมาทั้งเกม เก็บ quadra kill และไหลถึงบ้านในที่สุด จบซีรีส์นี้ไปอย่างสุดมันด้วยการพลิกนรกเก็บชัยชนะของ DRX ถึง 3 เกมรวด ส่งแชมป์เก่ากลับบ้านในที่สุดครับ
2,942 days ago, Deft won a world quarterfinal, and today, thanks to Zeka, he does it again.
หลังเกมนี้มีการให้สัมภาษณ์ถึงผลงานของเดฟและเพียวชิกครับต่อหน้าแฟนๆ กว่าพันคนรวมถึงเพื่อนๆ จากลีกเกาหลีที่มาให้กำลังใจทั้งเดฟและ DRX ด้วยคำถามที่ว่า นี่นับเป็นครั้งแรกในรอบ 2,942 วัน ที่คุณเข้ารอบสู่รอบรองชนะเลิศ คุณรู้สึกอย่างไรคำถามนี้ต้องบอกเลยว่าทำให้เดฟตอบคำถามนี้ทั้งน้ำตาว่าถ้าหากวันนี้ผมไม่ได้เข้ารอบ แต่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมพัฒนาไปได้ดีแค่ไหน และพัฒนาต่อไปได้ดีอย่างไรได้ด้วย ซึ่งหลังจบการสัมภาษณ์ทั้งทีมงานและเพื่อนร่วมทีมก็มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดของเดฟอีกครั้ง ก่อนจะปิดการแข่งขันในวันนี้อย่างสวยสดงดงามครับ อย่างไรก็ดีที่ผมนำการแข่งขันของวันนี้มาให้ทุกท่านรับชมกันนั้น เพื่ออยากให้ทุกท่านได้รู้สึกถึงความหลากหลาย ความหลากอารมณ์ของ e-sport scene ว่าเต็มไปด้วยความสนุก สังคมดีๆ เรื่องของโชคชะตาที่มามากกว่าฝีมือ และความประทับใจ อย่างเช่นปีก่อนที่การแข่งขัน The International 10 Dota 2 หลังจากที่ OG เอาชนะ Quincy Crew ไปได้ พี่ชายของซูเมลอย่าง YS ได้พิมพ์แชทหาน้องชายของเขาว่า Good Game Good Luck Little Bro สร้างความประทับใจดุจดังการ์ตูนโชเนนเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปด้วยภาพ moment ดีๆ ของการแข่งขัน LOL World 2022 ที่แถบเอเชียบ้านเราอาจจะถ่างตาดูไม่ไหวจริงๆครับ รวมถึงไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยด้วย แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ช่อง Online Station เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารเกม และอนิเมะดีๆ จากพวกเราสำหรับวันนี้ไปขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่เมื่อถึงโอกาส สวัสดีครับ